โอเค สาม สอง หนึ่ง ไป ไปเรื่อยๆ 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 ชึบ โอ้ เอาจริงๆนะ ขับรถคันนี้รู้สึกว่าเราเป็นราชาบนท้องถนนนะ คือแบบ นอกจากพละกำลังที่มันยืนหนึ่งแล้ว ในเรื่องของนิสัยการขับที่ต้องใช้คำว่ามันห้าวมากๆอ่ะ คือ ว่ากันตรงๆอ่ะ แม่งเรียกแขกอ่ะ เสียวท้องน้อยลง แต่ยังเสียวอยู่ Toyota Fortuner gr Sport พี พี วี ที่มีค่าตัวแพงที่สุดในตลาด เคาะราคาไว้ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับสีดำ แต่ถ้าคุณจิ้มสีแดงหรือสีขาว ซึ่งคุณจะได้หลังคาสีดำ คุณต้องจ่ายเพิ่มอีก สองหมื่น บาท ค่าตัวเลยทะยานขึ้นไปเป็น หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จ่ายล้านเก้าทอนพันเดียว ซีดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย พละกำลังของ Toyota Fortuner gr Sport เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตร หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี วี เอ็น Turbo Intercooler รีดพลังได้ สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังไปยังเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ พร้อมโหมดบวกลบที่สามารถเปลี่ยนได้ที่คันเกียร์ และแป้น Paddle Shift บนพวงมาลัย ขณะที่ช่วงล่างได้ปรับความแข็งของสปริงเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และโช้คอัพที่ได้เปลี่ยนมาใช้แบบ monotube จากคายาบ้า ซึ่งผลิตจากประเทศมาเลเซีย ในเมื่อยืนหนึ่งได้รับการอัปเกรดให้พร้อมรบขนาดนี้ การขับขี่และสมรรถนะจะเป็นอย่างไร ได้เวลาให้หนาวโซโล่ โอเค มาอยู่กับพี่ใหญ่ในตระกูล GR Sport ละ ที่จำหน่ายในบ้านเรานะ Fortuner gr Sport ครับ โอเค สาม สอง หนึ่ง ไป ไปเรื่อยๆ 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 ไหลเรื่อยๆ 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 นะ โอ้ย ยังเดินดู ยังเดิน ยังเดินไหลอยู่เหมือนเดิมเลย อ่ะ มาดูในเรื่องการส่งตัว อ่ะ เบรกเข้าที่ร้อยหนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ชึบ โอ้บอกแบบนี้เลย จากที่เราชูตะกี้ แล้วก็มาถึงช่วงล่างเนี่ย ถ้าไล่เป็นตาม sequence ที่เราถนัดนะ ก็คืออ่าเราเครื่องยนต์ก่อนเรื่องเกียร์ แล้วก็เข้าเรื่องการขับขี่ แต่ถ้าพูดในในช่วงชูตะกี้เนี่ย โอเคแล้วมันก็เหมือนกับ Fortuner Legender อะในเรื่องกำลังเครื่องนะ เกียร์จะรู้สึกว่าเร็วเปลี่ยนเร็ว แต่ว่าในช่วง หนึ่ง สอง มันจะมีลากนิดนึงนะครับ ส่วนช่วงล่างเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่าในจังหวะที่เราโยนโค้งอะจังหวะซ้ายแรกเนี่ยมันยังโอเค แต่พอเราหักมาอีกทางหนึ่งปุ๊บ มันจะมีอาการไถลหน่อยๆ แต่ก็ยังพอควบคุมได้นะ ทีนี้ถ้าเรามาลงลึกในเรื่องของกำลังเครื่องเนี่ย เครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตร สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรเนี่ย ก็ยังคงมีนิสัยที่คุ้นเคย ก็คือเดินเร็ว เดินดุไหลปลาย แต่สิ่งที่จะต่างเลยคือการ response ของเกียร์ ก็คือการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยแหละ เมื่อเราลอง ศูนย์ถึงร้อย แล้วก็ แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย ตัวเลขจะพบว่าช่วงออกตัวเนี่ย เอ่อ drop ลงกว่าชัดเจน คือตัว Legender เนี่ยมัน สิบ ปลายๆ ก็คือ สิบจุดแปดแปด นะ ที่ ที่ ที่จำได้ แต่ตัวเนี้ยได้ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด เป๊ะ เอ่อ ตัวเนี้ยได้ สิบเอ็ด เป๊ะ ส่วน แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไอเนี้ยเห็นได้ชัดเลยว่ามันเร็วขึ้น ตัวเดิมเนี่ยมัน แปด วิเป๊ะ แต่คันเนี้ยได้ เจ็ด วิ เจ็ดจุดเจ็ด กว่า ถามว่าทำไมช่วงออกตัวถึง drop ลง แต่ในเรื่องของการเร่งแซงเร็วขึ้น ผมว่าในมุมมองผมนะ น่าจะเป็นในเรื่องของเกียร์ สังเกตว่าตอนที่เราออกตัว เกียร์หนึ่งมันจะลากไปถึงเกือบเกือบ ห้าพัน อ่ะ คืออยู่จุดอาจจะอยู่ประมาณแบบแต่แต่redline หน่อยๆ แล้วก็เปลี่ยน พอมาเกียร์สองก็ลากอีกนิดนึงแล้วก็เปลี่ยน เหตุผลที่มันลากเพราะว่ามันต้องการเค้นกำลังให้มากขึ้น มันทำให้เวลาออกตัวเนี่ย อาจจะช้ากว่านิดหน่อย แต่เวลาเร่งแซงมันมันเร็วขึ้น คือมันเห็นผลชัดเลยเนี่ย เรากระทืบคันเร่งแล้วเราอยู่ใน normal mode เนี่ย เนี่ยเวลาเปลี่ยนเกียร์มันเปลี่ยนเกียร์เร็ว แล้วมันเปลี่ยนเกียร์ smooth มาก เอาจริงๆนะ ขับรถคันนี้รู้สึกว่าเราเป็นราชาบนท้องถนนนะ คือแบบนอกจากพละกำลังที่มันยืนหนึ่งแล้ว ในเรื่องของนิสัยการขับที่ต้องใช้คำว่ามันห้าวมากๆอ่ะ คือว่ากันตรงๆอ่ะ แม่งเรียกแขก คือ character เนี่ยมันก็จะเหมือนกับ GR Sport ในตัว Revo ทั้งตัวยกสูงแล้วก็ตัวเตี้ย ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็น character เดียวกันนั่นแหละนะครับ ส่วน Paddle Shift ก็เอาจริงๆก็เหมือนกับ เหมือนกับตัว Revo เลย แล้วก็ตัว Legender คือก็เหมือนกันนะเนี่ยแล้วเราผมลองเร่งแซงเนี่ย ถ้าในเรื่องการตัดต่อกำลังแน่นอนว่าเราก็ยังต้องยกให้ Ford Everest อะเป็น best in class นะ การต่อเกียร์หรือแม้กระทั่งการทำงานของมันมันสิบ สิบจังหวะมันสามารถข้าม step ได้อะแต่ถามว่าไอ้หก speed ตัวเนี้ยมันโอเคไหมถ้าในบรรดากลุ่มที่มันยังใช้หก speed อยู่ด้วยกันมันถือว่ายังดีอยู่นะ ส่วน Terra เนี่ยก็ใช้คำว่าก็สูสี ใช้คำนี้ดีกว่าสูสีดีในคนละแบบกัน สิ่งที่น่าสนใจสำหรับ Fortuner GR Sport นะครับ แน่นอนในเรื่องของการขับขี่ ซึ่งทีมผู้พัฒนา Toyota เนี่ยก็มุ่งเน้นชัดๆเลย มุ่งเน้นเลยว่าตัว GR Sport เนี่ยจะเน้นในเรื่องของความสนุก แล้วก็ความมั่นใจเวลาเราใช้ความเร็วแบบ High Speed เราเริ่มกันที่พวงมาลัย คือพวงมาลัยเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะมี character คือเหมือนกับ Revo เลย คือ Revo มันจะมีความแบบยกโยกโยกอย่างเงี้ย แต่ตัวเนี้ยมันจะมีความ smooth ขึ้นมาหน่อย คือมันเป็น วี เอฟ ซี เหมือนกัน แต่ว่ารู้สึกได้เลยว่าน้ำหนักอ่ะมันมีความหนักขึ้น ส่วนหนึ่งที่มันหนักขึ้นเพราะว่าล้อที่ใช้ตัว Fortuner GR Sport เนี่ยมันเป็นล้อ ยี่สิบ นิ้วนะครับ คือลายเหมือนกับ Legender เลยแต่ว่าเป็นรมดำล้อมันใหญ่ขึ้น เลยทำให้น้ำหนักพวงมาลัยจะมีความรู้สึกหนักมือขึ้นนิดนึงอ่ามันมีความหนักมือนิดนึง แต่ว่าถามว่าการบังคับเลี้ยวเป็นยังไง มีความไวและมีความไวนะ เนี่ย แล้วก็คม คมอยู่ เนี่ย เนี่ย คือเราไม่ คือ คือเราไม่ได้ตั้งใจจะเล่นนะฮะ แต่ว่าเรา เราสาธิตให้ดูว่ามันเป็นยังไง คือมันโอเคอ่ะ มันก็ มันก็ไวอยู่นะ ถ้าเทียบกับ Legender อ่ะ คือตัวนี้มันจะมีความ smooth ทั้งในเรื่องของการบังคับวงเลี้ยว แล้วก็การถ่ายเทน้ำหนักมากขึ้นนะครับ แต่โดยรวมเนี่ย ใช้คำว่าสูสีกับ เอ่อ Terra นะครับ เหนือกว่า มิว เอ็กซ์ อยู่แล้วแหละ ชัดเจน แล้วก็สูสีกับ Pajero Sport นะครับ ส่วนเบรกคันนี้เนี่ย มันเหมือนกับว่าเป็น disc สี่ล้อ การ balance ในเรื่องของน้ำหนักเนี่ย มันเหมือนจะเทไปด้านหน้า แต่แต่ในมุมมองผมนะ น้อยลงกว่าตัว Legender ข้อดีของมันคือเวลาคุณวิ่ง High Speed เนี่ย มันยังหน่วงได้ทันตีนอยู่ การกดพวกเนี้ยมันมีความ soft ที่เพิ่มขึ้น เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยผมกดไปป้าดเขาให้ เนี่ย คือผมไม่ต้องกดลึกอ่ะ มันก็หน่วงล้อให้นะครับ แต่ว่าในจังหวะที่เรากดไปประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันมันยังไม่หน่วงไม่อะไร แต่มันต้องกดลงไปอีกนิดนึงนะครับ ไม่ได้ถึงกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่รู้สึกเลยว่าการหน่วงมัน การ การจับล้ออ่ะ ก็คือตัวเบรกอ่ะ มันทำได้โอเคนะ ช่วงล่างอย่างที่บอกไปในต้นคลิปก็คือ รถคันนี้มันถูกปรับเซตมาใหม่ ทั้งโช้คอัพและสปริง สปริงเนี่ยปรับความแข็งเพิ่มขึ้นอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และตัวโช้คเนี่ยเปลี่ยนจาก Twin Tube มาเป็น Monotube ทั้ง สี่ ต้น ซึ่งนั่นเท่ากับว่ารถคันนี้เนี่ยก็ set up ช่วงล่างมาใหม่นะครับ ให้เข้ากับ combination ก็คือล้อ ยี่สิบ นิ้ว สิ่งที่เรารู้สึกได้เลยคือการเก็บรอยต่อมีความนวลขึ้น เนียนขึ้น นะครับ เนียนกว่า Legender นิสัยบางอย่างยังเจออยู่นะเนี่ยไออาการดิ้นตามรอยถนนน่ะที่แบบว่าอาการเต้น มันยังมีอยู่แต่ว่าน้อยลง แล้วรู้สึกว่ามีความสบายขึ้นกว่า Legender นิดนึง ในขณะเดียวกันเนี่ยการ ควบคุมเวลาเราเปลี่ยนเลนในความเร็วสูงเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูนะ ในความเร็วประมาณร้อยหนึ่ง แหวบ เราหักพวงมาลัยแบบว่าไม่ได้เยอะนะ ถ้าเกิดหักกระชากอะยังไงมันก็ ชัดเจนอยู่แล้ว แต่เนี่ยสิ่งที่เรารู้สึกได้เลยว่าคือ การยุบและคืนตัวมันทำได้ดีขึ้น มันไม่ได้โยนอะ มันไม่ได้โยนแบบน่ากลัว คือเสียวท้องน้อยลง ใช้คำนี้ดีกว่า เสียวท้องน้อยลง แต่ยังเสียวอยู่ ส่วนการเข้าโค้งเนี่ย มันไปในลักษณะคือก้อนเดียวกัน เหมือนกันเลย แต่ว่าไออาการที่เราจะเห็นเนี่ย คือถ้าเกิด over speed ไปนิดนึงนะฮะ อาการหน้าดื้อจะมี แต่ว่าไม่ได้เยอะมาก ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เรา control ได้ ความแตกต่างของตัวช่วงล่างคันนี้เนี่ย จะเป็นในเรื่องของการซับรอยต่อถนนที่ทำได้ดีขึ้น แต่ถ้าถามผมอ่ะ รู้สึกยังไง คือมันโอเคอ่ะ มันโอเคขึ้น และการวิ่ง high speed เนี่ย คันนี้มีความมั่นใจขึ้น กว่า ตัวเดิม ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะ ว่าเรา test รถเนี่ย ตัวช่วงล่างเนี่ย เราปรับลมยางตามมาตรฐานโรงงาน ซึ่ง เราปรับตามที่สติกเกอร์เขาแปะไว้ข้างรถนะ คือคันนี้ มันเป็นล้อ ยี่สิบ นิ้ว ฉะนั้นทางโรงงานแนะนำให้เติมเป็น สามสิบสอง สี่ล้อนะครับ ฉะนั้นอาการทุกอย่างที่ผมพูดไปมันคืออาการที่เราปรับลมยางตามมาตรฐานโรงงานนะ ฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่า ไออาการที่คุณเจอเมื่อคุณได้ลองขับ รู้สึกว่ามันหนักไป แนะนำว่าปรับลมยาง ภาพรวมสำหรับช่วงล่างถือว่ามันมีความแตกต่างจาก Legender ในช่วง High Speed ส่วน Low Speed เนี่ยมันยังมีความคล้ายๆกันนะครับ แต่จะมีความนุ่มขึ้นมาหน่อย นะครับ ถามว่าถ้าเป็นคนที่ชอบขับรถเนี่ย โอเค คุณอาจจะชอบ character ของตัว Fortuner GR Sport ก็เป็นไปได้นะ ซึ่งมันมันชอบในเชิงก็คือ หนึ่ง คุณชอบขับรถและ มีคนโดยสาร ซึ่งตรงเนี้ยมันจะทำได้ลงตัวกว่า Legender นิดหน่อย อ่า แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ความนุ่มชนิดที่ว่าบุพการีไม่ด่า แน่นอนครับ มี สอง คันที่ผมจะแนะนำก็คือ Ford Everest สองจุดศูนย์ Bi-Turbo แต่น่าจะเป็นสาย Comfort ไปเลย นุ่มไปเลย นะครับ แต่ไม่ได้ยวบนะ มันยังมีความมั่นใจอยู่ คือในมุมมองของ Carsideteam ยังคงให้ Ford Everest เป็น Best in Class ของ กลุ่ม พี พี วี อยู่นะ แต่ในเรื่องของคะแนนที่ให้หรือแม้กระทั่งระยะห่างเนี่ยมันน้อยลงจาก สามจุดสอง ก็คือตัว Everest ก่อน Minor รองลงมาเนี่ยคือใครล่ะ Nissan Terra อันนั้นน่ะทำมา กลมกล่อมที่สุด นะครับ ทั้งการซับแรงสะเทือนและการเข้าโค้ง แล้ว Mu X ล่ะ Mu X ก็สายครอบครัวจริงๆ แต่เป็นครอบครัวที่ ไม่ได้ขับซิ่ง คือซื้อมาใช้งานจริงๆ เรื่องช่วงล่างเรื่องอะไรพวกนี้คือขอผู้ใหญ่นั่งสบายก็พอ แต่การเก็บรอยต่อยังทำได้ไม่เนียน เท่า เทอร่าอ่ะและปาเจโร่สปอร์ตล่ะไปอยู่ตรงไหนปาเจโร่สปอร์ตมันจะอยู่กลางๆเลย เรื่องช่วงล่าง คือมันจะอยู่กลางๆเลย อยู่กลางๆเลย การซับแรงสะเทือนก็ถือว่าสูสีนะครับ คือใช้คำว่าบางจุดเนี่ยดีกว่า Fortuner จี อาร์ และบางจุด แพ้ Fortuner จี อาร์ เช่นกัน
ความปลอดภัยยังคงมี Toyota Safety Sense แต่เพิ่มมาอีก สอง ระบบนั่นก็คือ ระบบเตือนมุมอับด้านข้าง บี เอส เอ็ม และระบบเตือนมุมอับขณะถอยหลัง อาร์ ซี ที เอ นอกจากนี้ยังได้ปรับจูนระบบเตือนออกนอกเลนให้ทำงาน smooth มากขึ้น
ภาพรวมของ Fortuner GR Sport เนี่ยก็ต้องพูดแบบนี้นะว่ามันคือการเอา base ของ Legender มาพัฒนาต่อยอดอีกที แต่แน่นอนว่าหลายคนก็คงบ่นนะว่าแบบช่วงล่างมันยังไม่มั่นใจสักเท่าไหร่ อยากได้ที่แบบคือขอช่วงล่างที่มันมั่นใจกว่านี้ เวลาเราไล่บี้ใครบนท้องถนนมันจะรู้สึกสนุกหน่อย โตโยต้าก็จัดให้ครับ ก็จัดโช้คสปริงนะครับ ที่สปอร์ตขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับ character ในเรื่องของการขับขี่ให้มีความ ทันเท้ามากขึ้น ขับสนุกมากขึ้น ผลเลยออกมาก็คือว่าการที่คุณเติมเงินไปอีก สี่หมื่น บาทจาก Legender สองจุดแปด four wheel drive มันก็เลยทำให้ character ของรถดูต่างออกไป แต่ก็ต้องพูดกันตรงนี้นะว่ามันไม่ได้ต่างเยอะ เพราะว่าด้วยข้อจำกัดหลาย ๆ ด้านทั้งในเรื่องของแพลตฟอร์ม ในเรื่องของราคาที่ถ้าใส่เต็มมากกว่านี้อาจจะทะลุสองล้านด้วยซ้ำ โตโยต้าเขาบอกเองนะครับว่าเขามี benchmark ในการตั้งราคาไว้อยู่ ในกลุ่ม ซึ่งเขารู้อยู่แล้วว่าใคร นะ ถ้าเอาสิ่งที่ชอบ สำหรับรถคันนี้เนี่ย แน่นอนครับ อันดับหนึ่งเลย เครื่องยนต์ ยังคงยืนหนึ่ง แม้ว่าช่วงออกตัวจะ drop ลงนิดหน่อย แต่การเร่งแซงนี้ใช้คำว่า ยืนหนึ่งอีกแล้ว ทะลุปรอทอีกแล้ว ทะลุเพดานอีกแล้ว สองเลย ที่ผมชอบก็คงจะเป็นในเรื่องของช่วงล่าง ช่วงล่างเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันพัฒนามาจาก Legender ได้ดีขึ้น คือมันมีความมั่นใจมากขึ้น มันมีความกล้าเล่นมากขึ้น ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ผมชอบนะ ส่วนที่สามก็คงเป็น ในเรื่องของพวงมาลัยที่ผมรู้สึกว่า มันมีความ smooth ขึ้นในเรื่องของการบังคับเลี้ยว ถ้าเป็นคนที่ชอบขับรถผมว่า character พวงมาลัยน่าจะ happy ตัวนี้มากขึ้นนะครับ ส่วนจุดที่ต้องรับให้ได้สำหรับ Fortuner GR Sport จุดที่ต้องรับให้ได้เลยนะ แน่นอนเรื่องช่วงล่างครับ คือ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย คือโอเค ดีในที่นี้คือมันดีกว่า Legender ก็จริง แต่ถ้าเมื่อเราเทียบกับ พี พี วี ด้วยกันแล้ว ผมรู้สึกว่ามันยังมีบางอย่างที่ยังไม่ลงตัวและยังไม่กลมกล่อมพอ การซับรอยต่อถนนเนี่ยทำดีขึ้นนะ มันไม่ได้ดีดแรง มัน soft ขึ้น แต่มันก็ยังมีความเด้งๆ ความเต้นๆ อยู่ อ่า ถามว่าสุดท้าย เราก็ยังคงให้ Terra กับ Everest เป็นช่วงล่างที่ดีนะครับในกลุ่ม พี พี วี Fortuner ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ gr Sport เนี่ยไม่ได้แย่นะ ตรงเนี้ยคุณอาจจะต้องรับข้อนี้ด้วยว่ามันอาจจะไม่ได้ support แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะสุดท้ายแล้วมันยังต้องเผื่อคนที่นั่งด้วย ส่วนที่สองก็คงจะเป็นในเรื่องของออปชั่น มันก็นานาจิตตังคุณจ่ายไปตั้งล้านเก้าทอนพันหนึ่ง มันก็ต้องได้ของที่ดีกว่านี้อะระบบความปลอดภัยอ่ะมันมากขึ้นนะ มันมี Blind Spot ให้ มันมี อาร์ ซี ที เอ แล้วก็มีตัวคือกล้องรอบคันมันมีให้อยู่แล้ว ตัว Lane Keep ทำงานได้ smooth ขึ้นดีขึ้น ไม่เบรกจนเรารู้สึกตกใจ ซึ่งตรงเนี้ยถือว่าเป็นข้อดีนะ แต่ว่าบางอย่างเราเรากลับมองว่ามันก็ยังไม่ลงตัว เออ มันยังมีบางอย่างที่รู้สึกว่าคุณเราจ่ายราคาที่สูงมากๆ แต่ว่าข้าวของที่ให้มันอาจจะยังไม่ได้แบบสมศักดิ์ศรีอะ <laughs> เบรกมือที่ยังเป็นก้านโยกอยู่ การพับเบาะที่ยังไม่ได้แบบว่าเรียบเสมอเหมือนคนอื่นๆเขา ยังคงแขวนอยู่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า <laughs> ทำแบบนั้นทำไม แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าที่มีความช้าอยู่ เข้าใจว่ามันมีในเรื่องของ safety เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่เราก็รู้สึกว่าการจ่ายในราคาที่มันสูงขนาดนี้ มันก็ต้องเพียบพร้อมสิ พูดแบบนี้หลายคนฟังแล้วมันจะมีความคัดค้านในใจ แต่คุณลองนึกภาพนะว่าคุณจ่ายเงินไปตั้งสูงมากๆอ่ะ ข้าวของที่ได้บางทีมันก็ต้องครบครันที่สุดดิ ก็ต้องพร้อมที่สุด นี่คือสิ่งที่เราชอบแล้วก็มีข้อที่คุณต้องรับให้ได้เมื่อคุณจ่ายเงินไปตั้งล้านเก้าทอนพันหนึ่งหรือทอนสามพันอันนี้ก็แล้วแต่นะ ความคิดเห็นนี้มันเป็นความคิดเห็นของผมนะ ถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ เราไม่ได้คิดเห็นเหมือนกับคุณเลย เราอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง ไปลองขับด้วยตัวคุณเองครับที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยมี Fortuner gr Sport ให้ทดลองขับ ก็ไปลองขับดูครับ ลองดูว่ามันใช่สำหรับคุณไหม ขับแล้วแฮปปี้ไหม มีบางอย่างที่คุณอาจจะชอบ และมีบางอย่างที่คุณอาจจะไม่ชอบ ซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับผมเลยก็เป็นไปได้ ก็ไปลองขับกันดูครับ เรารู้สึกว่าไม่เสียหายนะ และมีความคิดที่หลากหลาย เรารู้สึกว่าโอเค มันก็ discuss กันได้ และนี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ และฝาก Follow TikTok ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในรถคันต่อไปครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องยานยนต์ ติดตามได้ที่ Carsideteam ทั้ง Facebook Carsideteam กดไลค์ กด See First เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกยานยนต์ YouTube Carsideteam Channel กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ทุกสัปดาห์ และเว็บไซต์ carsight dot in dot th.